สวัสดีครับ พบกับผมอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลีพ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าทางบ้านคำจันนะครับ ตำบล บัวเงินนะครับ อำเภอ น้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็น เอ่อ เป็นดัมมือเพลาเอวนะครับ หรือว่าเพลาลอยนะครับ ยาง ขอบ สิบห้า นะครับ ยางบรรทุกนะครับ ยางเจ็ด ขอบ สิบห้า ยาง เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างของตัวรถนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ ยาวที่ สาม เมตรนะครับ คอกสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะมี บันไดสองข้างนะครับ มีหมวกนะครับ เจาะช่องมองหลังให้นะครับ มีกล่องเครื่องมือพร้อมนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้ถึง สามตันห้าถึงสี่ตันนะครับ สบายนะครับ ตัวนี้ สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ เพราะว่าเป็นเพลาลอยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆนะครับ ทางร้านเราก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นมีกระบะปลูกมันก็มีนะครับ ผานขุดมันก็มีนะครับ พ่วงดัมมือหรือว่าไม่ดัมก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นพ่วงดัมไฮดรอลิกก็มีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถเปิดข้างได้นะครับ เปิดได้ทั้งสองข้างนะครับ ราวบนก็สามารถถอดได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันนะครับ นี่ครับ เปิดข้างได้แบบนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้ม ด้านในสีเขียวนะครับ นี่ครับ ราวบนสามารถถอดได้แบบนี้นะครับ ฝาข้างเปิดได้นะครับ เวลาโยนมันเราก็ถอดราวบนออกก่อนนะครับ จะได้ไม่สูงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เป็นรุ่นดำ ดำมือเพลากระบะนะครับ ไปส่ง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นเหมือนกันนะครับ แต่เป็นคนละบ้านนะครับ เป็นรุ่นเล็กกว่านี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ